คนสมัยนี้โดยเฉพาะแบบมึงชอบคิดเยอะ ไปหาอะไรนักหนาความหมายของชีวิตแม่งไม่มีหรอก แค่ใช้ชีวิต ให้มัน เรียบง่ายมีความสุขไม่ต้องคิดเยอะก็พอแล้ว
พี่น็อตทำไมวันนี้ถึงชวนมากินข้าวริมน้ำที่บ้านแบบเนี้ย
วันนี้อยากจะชวนลูกค้าแล้วก็พวกเราอะมา ใช้ชีวิตช้าๆ พักผ่อน เมื่อเช้าเราไปซื้อกับข้าวที่ตลาดตอนแรกตั้งใจจะไปกินข้าวแม่กลองแล้วน้ำท่วม ก็เลยย้ายมา กินข้าวสบายๆริมน้ำ
ทำไมต้องเป็นร้านนี้อะคะ
ที่นี้อ่ะเป็นร้านข้าวแกงแบบคนพื้นที่น่ะ คนพื้นที่อ่ะนี่เขาทำขายตั้งแต่ตี 5นะ แล้วเราก็ไปซื้อมากินชิมรสมือคนพื้นบ้าน บ้านอยู่ริมถนนตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวขาย ที่ว่าเขาก็ทำทั้งประมงทั้งสวนนั่นแหละ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดีความเรียบง่ายไง พี่ถึงชอบเมืองนี้ไง อัมพวาสมุทรสงคราม ราชบุรีอะไรเงี้ย มันคือ เมืองของคนรวยนะเว้ย คนรวยความสุข ก็เลยชวนเรามาพักผ่อนทริปนี้เราจะเป็นทริปแบบ เรียบง่ายไม่แพง ชวนมากินข้าวสบายๆก่อนเดินทาง ใช้ชีวิตเรื่อยๆ ความเรียบง่ายมันแค่ความพอใจของคนที่จะใช้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยถ้ามึงจะหาความสุขมันต้องเริ่มจากความพอดีก่อนไม่งั้นมึงจะไม่มีวันมีความสุข เราไม่ต้องมีเงินเยอะมากกว่าใครเราก็สามารถมีความสุขได้ถ้าเรารู้จักพอ ความเรียบง่ายก็คือการที่กูกินกล้วยแขกกับกาแฟโดยไม่มีพวกมึงมายุ่งกับกู นั่นคือความเรียบง่ายแต่ตอนนี้ชีวิตกูเริ่มไม่เรียบง่ายแล้ว ปลาหมึกย่างจ้าหมึกย่าง ใช่ใช่ใช่
ยังอยู่เนี่ย
อุ้ยตั้งแต่กองสลากพลัสเลย
โอ้
อันนี้ไม่ต้องใส่ครับ
พี่น็อตมาที่เนี่ยบ่อยหรือยังคะ
มา บ่อยมากๆแล้วก็มาได้สัก20 ปีแล้ว ตั้งแต่ปากน้ำปานยังไม่ค่อยมีอะไร
พี่น็อตติดใจอะไรตรงนี้อะ
เป็นทะเลที่เงียบ แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยมีคน
ไม่ต้องพลุกพล่าน
ใช่
แต่มันดูสงบแล้วก็เติมความสุขให้ตัวเองได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เวลาเหนื่อยๆท้อๆก็มาแถวนี้ได้ ตอนเย็นใช่ไหมชาวบ้านเขาก็จะเอารถมา เขาก็จะน่ะปูเสื่อกัน หาความสุขง่ายๆ กินหมูกระทะ นั่งดูทะเล แม่งโคตร perfect มีความสุขจะตาย
บางทีความเรียบง่ายก็เป็นความหวังของคนหลายๆคนเหมือนกันนะ
อ่ะดู เห็นปะ ดีกว่าเราตอนอยู่ทองหล่ออีก คือมีเงิน100 เดียว มึงก็สามารถ มีภัตตาคารริมทะเลได้แล้ว
แล้วความหวังของคนล่ะพี่น็อตกับลอตเตอรี่ มันจะชิลแบบนี้ได้บ้างไหม
ได้สิ มันอยู่ที่เราเลือก สมมุติว่า มีคนหนึ่งที่เป็นนักการพนัน มีเงินเท่าไหร่หวังว่าจะถูกหวยรวย ก็จะเอาเงินทั้งหมดไปลงกับหวย ซึ่งเป็นกันเยอะ กับคนคนหนึ่งที่ รู้สึกว่าการจ่ายเดือน งวดละ200 2ใบอย่างเงี้ยเพื่อถูก ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าเป็น entertainment
ใช้เงินแค่ไม่เท่าไหร่ซื้อความสุขให้ตัวเอง
ใช่ คือพี่อยากให้การซื้อลอตเตอรี่เป็นแบบนั้น คือซื้อติดไว้เผื่อมันถูก ไม่ถูกก็ไม่เดือดร้อน
อย่าไปไขว่คว้าตามหาวิ่งตามอะไรเยอะ
ชีวิตมันต้องง่าย ถ้ามันยากแปลว่ามันผิด
ลอตเตอรี่พลัส
โจรจันได
ลอตเตอรี่พลัสก็ต้องง่ายเหมือนกัน
ขายอะไรลูก
ลุงน็อตคะเนอะ
ขายอะไร ขายเกียบว่าว อันเท่าไหร่เนี่ย สามมันแตกหมดแล้วเนี่ย ถือยังไงมันแตกหมดเลย
20ได้ไหม
เอา
ลอตเตอรี่พลัสจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล